สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนารีแสงสุวรรณ
สวัสดีครับกับผมนายภูภูวันเยี่ยมะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณพันโย
พวกเราจะนำทุกท่านมารู้จักกับผ้าขาวม้าทอมือบ้านโคกไผ่ซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ OTOP ของชุมชนบ้านโคกไผ่ตำบลท่อมอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ
สงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในมือเราตอนนี้มีกรรมวิธีอย่างไรถึงจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา
เดี๋ยวพวกเราจะพาไปทำความรู้จักกับกลุ่มแม่บ้านที่รวมตัวกันเพื่อทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาค่ะ ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับตัวแทนกลุ่มทอผ้าที่จะมอบความรู้ให้กับพวกเรานะคะ สวัสดีคุณป้าวิวค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะขออนุญาตให้คุณป้าวิวนะคะมาเป็นผู้มอบความรู้ให้กับพวกเราค่ะ ไม่ทราบว่าการรวมกลุ่มมีที่มาและวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างคะ
อ๋อตอนแรกๆปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดทางพัฒนากรได้มาเจอกลุ่มรุ่น พูดว่าพ่อแก่แม่แก่เนาะรุ่นรุ่นสมัยก่อนเลยว่า พัฒนากรต้องจัดตั้งกลุ่ม ตอนนั้น สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มี สมาชิก สิบสอง คน แล้วก็ปัจจุบันก็ สมาชิกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ พัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำเป็น ผ้ายกดอกผ้าขาวม้าลายก้นหอยลายดอกหมาก หลายๆลายก็ทำเพื่อจำหน่าย
ตอนนี้ก็ประมาณกี่ปีแล้วคะ
ป้าก็ไม่แน่ใจนะ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ
ก็นานแล้วนะคะ
แต่บ้านเด็ก
แล้วไม่ทราบว่าวัสดุอุปกรณ์ในการทำมีอะไรบ้างคะ
มันก็ต้องมีกี่แล้วก็ฟันหวี ก็ได้เก็บตะกอประกอบด้วยหลายๆอย่าง
และจะนำทุกท่านมารู้จักกับอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่จะมอบความรู้ให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ คุณน้าบานีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะขออนุญาตมา ให้คุณน้าบานีนะคะมอบความรู้ให้กับพวกเรา
ได้ค่ะ ชื่อปราณีจินดาเพชรนะคะ ประธานกลุ่มทอผ้าบ้านโคกไผ่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะจะขออนุญาตให้คุณน้าบานีนะคะพาพวกเราไปดูวิธีการทำคร่าวๆนะคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะลูก
ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอเล่าประวัติกลุ่มทอผ้าบ้านโคกไผ่ก่อนนะคะ เอ่อกลุ่มทอผ้า บ้านโคกไผ่นี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะดั้งก็คือประวัติดั้งเดิมที่เล่ากันสู่กันมาก็คือเรื่องของ เอ่อประวัติความเป็นมาผ้าทอ บ้านโคกไผ่ค่ะ เนื่องจากว่าสมัยโบราณนะคะเขามีการเอ่อปลูกฝ้ายนะคะในรั้วบ้านแล้วก็เอ่อ ผู้บรรพบุรุษเขาได้เอาเส้นฝ้ายอะมาปั่นเป็นเส้นด้ายแล้วก็มีการนำเส้นด้ายตรงนั้นมาทอผ้าเป็นผ้าเป็นผ้าขาวม้าเจ็ดสี
อยู่ต่อมา สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ ได้มี เจ้าหน้าที่ พัฒนาชุมชนนะคะ ได้เข้ามาในพื้นที่ แล้วก็มาแนะนำการจัดตั้งกลุ่ม ซึ่งเป็นกลุ่ม ให้ สมาชิกตอนนั้นก็ประมาณ สิบ คนนะคะ ได้ได้จัดตั้งกลุ่มแล้วก็ขอสถานที่ของอาคารแห่งนี้นะคะ แล้วก็ได้จัดตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มทอผ้าขึ้นมา แล้วก็ มี รัชกาลที่เก้านะคะ แล้วก็วงศานุวงศ์ทุกท่านที่ได้ได้เสด็จมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ได้รับ กลุ่มทอผ้าที่นี่เข้าเป็นของศิลปาชีพ ตั้งแต่ บัดนั้นจนถึงบัดนี้นะคะ ส่วน ของสำนักคือ ที่ทำอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองส่วนนะคะ คือส่วนที่หนึ่งก็คือจะเป็นผ้าของสำนักราชวังคือของศิลปาชีพ ส่วนที่สองก็คือจะเป็นผ้าขาวม้า ซึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะ
แล้ววัสดุอุปกรณ์เนี่ยครับสมมติว่าเป็นด้ายนี้รับมาจากที่ไหนมีในชุมชนหรือเปล่าครับ
ณ ปัจจุบันไม่มีในชุมชนค่ะ เส้นฝ้ายของเราเส้นด้ายของเราจะอยู่เหมือนมีอยู่สองส่วนก็คือถ้าเป็นเส้นฝ้าย ทางอย่างสีของข้างหลังนั้นนะคะ ก็คือเราจะรับมาจากศูนย์ศิลปาชีพนะคะ ซึ่งเราจะ สมาชิกที่นี่จะทำแค่ทำจ้าง
อืม
แต่อันนี้เราจะทำเพื่อจำหน่ายเองเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเราจะต้องสั่งซื้อจากทางกรุงเทพ
แล้วอ่าทางการตลาดตอนเนี้ยครับอ่าการขายออนไลน์เนี่ยกำลังมาแรงในช่วงนี้เราสามารถอ่าไปขายทางออนไลน์นี้ดีไหมครับ
ก็ก็ดีค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะเปิดเฟซของผ้าทอมือบ้านโคกไผ่นะคะ
เอ่อผ้าขาวม้าสวยๆนี่ช่วยสอนหนูทำหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อ้าวเข้าไปนั่งสิคะลูก
เหยียบเหยียบอันแรกเหยียบเพื่อให้มันเป็นรูไว้แล้วก็มือข้างถืออันนี้อ่าก็ดึง ดึงเลยค่ะ ดึง อ่าลูกพอลูกดึงไปถึงฝั่งนู้นลูกต้องปล่อยนะคะเพราะว่ามันมันจะได้เข้าไป นี่นะ อยากให้ อ่าอ่า ก็ลองดึงกลับไป อ่า
และนี่นะคะก็เป็นกรรมวิธีคร่าวๆนะคะ ในการทำผ้าขาวม้าทอมือของชุมชนบ้านโคกไผ่ค่ะ เดี๋ยวรบกวนคุณน้าปราณีฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ถ้า เฟซบุ๊ก นะคะ ปราณีจินดาเพชรค่ะ ที่นี่ไม่ใช่ทำแต่ผ้าขาวม้าอย่างเดียวนะคะ ที่ ขึ้นใหม่อยู่นะตอนนี้ก็คือผ้าลายพิกุลพลอย เป็นผ้าทอ ประจำจังหวัดนราธิวาสค่ะ ก็ ติดต่อได้ที่กลุ่มทอผ้าบ้านโคกไผ่นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณน้าปราณีนะคะ แล้วก็ทุกท่านเลยนะคะ กลุ่มทอผ้าขาวม้าทอมือบ้านโคกไผ่ค่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำงานอยู่เป็นอา